เพราะว่าเวลาอยู่ในป่าเนี่ย เราก็ต้องใช้ไฟฉายใช่ไหม ไฟฉายก็ต้องใช้ แล้วเราจะเอาไฟจากไหนมาชาร์จไฟฉาย อันนี้คือ โซลาร์เซลล์พกพา อันนี้ไม่ใช่เซลล์ขายของนะ อันนี้แค่มาบอกว่าอันไหนที่มันสำคัญ อันไหนที่มันจำเป็นบ้างเวลาอยู่ในป่าเนี่ย เราไม่ได้เดินในหมู่บ้านนะที่จะมีไฟฟ้าใช้ตลอดอ่ะ อันนี้คือเดินในป่า เดินในป่ามันก็ต้องมีของที่ว่าจำเป็น อันนี้ก็เบานะ น้ำหนักเบา โซลาร์เซลล์พกพา วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่ถ้ำที่เดิม ถ้ำนี้ก็อยู่ ใกล้ๆกับกุฏิเลย ห่างจากกุฏิประมาณ3 นาทีถ้าเดินมานะ วันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่อง อะไรบ้างที่จำเป็น แล้วก็อะไรบ้างมีแล้วแต่ว่าไม่ต้องใช้ เวลาเดินป่า เวลาเดินจาริก อันนี้ก็จะเป็นของที่ใช้ ที่เปิดให้ดูเมื่อกี้แหละ แต่ว่าได้ใช้เฉพาะแค่บางสิ่ง บางสิ่งซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ สิ่งแรกเลย อันนี้ก็เป็น GPS เดินป่าของกามิน อันนี้จะใช้เวลาเข้าป่าลึก ยกตัวอย่างเช่น ห้วยขาแข้ง แล้วก็ป่ากาญจนบุรี อันนี้ก็ไว้ใช้ป่าลึกๆ ที่ว่าไม่ค่อยมีคนเข้าไปนะ อันเนี้ย ช่วยได้เรื่องการเดินป่า ว่าเราจะเดินไปทางไหน ป้องกันการหลงได้ดีมากอันนี้ ใช้มาประมาณ3 ปีแล้ว ถือว่าเยี่ยมเลย แล้วก็สิ่งต่อไปก็คือ ไฟฉาย อันนี้ใช้มา3 ปีของ Fenix HM 70R ดูก็จะเห็นว่า เก่ามากเลยนะ อันนี้เก่ามาก ตกหลายครั้ง แต่ว่ามีรอยตามการใช้งานบ้าง แต่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ อันนี้ถือว่าดีเลย ใช้มา3 ปี ส่องในป่าเนี่ยได้ไกลด้วย ได้กว้างด้วยตัวนี้ ฟินิก แล้วก็อย่างที่3ก็จะเป็น อันนี้พระเอกของงานเลยนะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับ กรองน้ำเนี่ย จะมี2แบบ แบบแรกคือผ้าสีขาวธรรมดาแบบเนี้ย อันนี้เรียกว่าธรรมกรก ไว้กรองน้ำ เวลาเราอยู่ข้างลำธาร เราไปพักปักกลดเนาะอยู่ข้างลำธารเราก็ต้องมีน้ำ อันนี้คือสำคัญวิธีการกรองเนี่ยเราก็ เอาผ้ามา ม้วนขึ้น เอาแก้ว ตักน้ำจากลำธาร กรองใส่กาตัวนี้ แล้วเราก็เอาน้ำไปต้ม ทุกครั้งต้องต้มก่อนนะบางทีน้ำใสก็จริง น้ำใสสะอาดใสแจ๋วเลยแต่ว่า มีตะกอนมีอะไรพวกนี้อยู่ก็ต้องต้ม บางทีเวลาเราเดินไปน้ำในลำธารเนาะ ใสแจ๋วเห็นตัวปลาเลย แต่อย่าประมาทนะ น้ำใสก็อันตรายได้เพราะว่ามีแบคทีเรียต่างๆ ก็ต้องใช้ผ้าเนี้ย ตักน้ำใส่ผ้ากรองใส่กาแบบเนี้ย กรองให้น้ำมันไหลลงในกาแล้วก็เอาไปต้มอันนี้สำคัญ เวลาอยู่ในป่าปักกลด แล้วก็ถ้าเดินล่ะยังไม่ได้ปักกลดต้องใช้อะไร อันนี้คือ กรองน้ำพกพาซอยเยอร์ ผลิตจากสหรัฐอเมริกาตัวนี้ สามารถกรองน้ำใช้ได้ 380,000 ลิตร แล้วก็สามารถ กรองแบคทีเรียได้นะเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆเนี่ย กรองได้ถึง 99.99999% ตัวนี้ อันนี้เวลาฉุกเฉินในป่าสมมุติว่าเราเดินไป ต้องทำเวลาเนาะเวลาเดินในป่าบางที ยังไม่ถึงที่ปักกลด หิวน้ำอยากฉันน้ำ ตัวเนี้ยสามารถฉันได้เลย ก็เอาน้ำเนี่ยน้ำจากลำธาร กรอกใส่ถุงตัวเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นถุงน้ำ เราก็เอาตัวเนี้ยใส่ หมุนใส่เข้าไป สมมุติว่ามีน้ำแล้วใช่ไหมมีน้ำเต็มนี้แล้ว หมุนใส่เปิดฝาปุ๊บ เราก็บีบใส่ขวดได้เลย ก็กลายเป็นน้ำสะอาดฉันได้ทันที อันนี้สำคัญมากพระเอกของงานเลยนะตัวนี้ ซอยเยอร์ ของอเมริกาตัวนี้ อันนี้ก็ใช้มาปีกว่าๆแล้ว ก็ถือว่าคุ้มมากตัวนี้ได้ใช้ในทุ่งใหญ่แล้วก็ห้วยขาแข้ง ได้ช่วยชีวิตพระไปหลายรูปมากตัวนี้เวลาเดินป่าเหนื่อยๆ แล้วก็ อันนี้ก็สำคัญมากเลยนะ หลวงพี่เอาไปใช้ในทุ่งใหญ่ ใช้ในทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งหลายครั้ง เพราะว่าเวลาอยู่ในป่าเนี่ย เราก็ต้องใช้ไฟฉายใช่ไหม ไฟฉายก็ต้องใช้ แล้วเราจะเอาไฟจากไหนมาชาร์จไฟฉายก็ต้องตัวนี้เลย อันนี้คือ โซลาร์เซลล์พกพา อันนี้ไม่ใช่เซลล์ขายของนะอันนี้แค่มาบอกว่าอันไหนที่มันสำคัญ อันไหนที่มันจำเป็นบ้างเวลาอยู่ในป่าเนี่ย เราไม่ได้เดินในหมู่บ้านนะที่จะมีไฟฟ้าใช้ตลอดอ่ะอันนี้คือเดินในป่า เดินในป่ามันก็ต้องมีของที่ว่าจำเป็น อันนี้ก็เบานะ น้ำหนักเบา โซลาร์เซลล์พกพา วิธีการใช้งานก็ไม่ยาก เราก็แค่เปิดถุงออกมา ใช้สาย USB เสียบเลย เสียบเข้าไป แล้วก็ต่อกับ power bank เนี่ย ต่อ power bank แล้วเราก็ชาร์จปกติเลย ไฟที่ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์ ก็จะมาบรรจุเข้ากับ power bank อันนี้ก็คือที่ชาร์จ 21 วัตต์ 3 แผง น้ำหนักก็ประมาณไม่กี่ขีดหรอกครับตัวนี้เบามาก อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะ เวลาอยู่ในป่า เพราะว่าเวลาหลวงพี่เดินป่าเนี่ย ไม่ได้เดินแค่วันสองวันนะ เป็นเดือน บางทีก็เดือนหนึ่ง2 เดือน มันก็ต้องมีของที่ว่าไปด้วยกันได้ แล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีไฟใช้อยู่ตลอด มีน้ำฉันอยู่ตลอด อันนี้ก็สำคัญ น้ำ เครื่องกรองน้ำ แล้วก็โซลาร์เซลล์พกพา ส่วนอันนี้ก็เป็นแก้ว อันนี้ก็ใช้มานานมากแล้ว 4 ปีน่าจะได้ตัวนี้ 4-5 ปีนะ เป็นแก้วไทเทเนียม แต่ว่าหลวงพี่ไม่แนะนำตัวนี้นะ ถ้าอยากแนะนำเอาตัวนี้ดีกว่า มันจะมีหูหิ้วด้วย มันจะห้อยได้ เวลาใส่น้ำเนี่ยมันจะสะดวก ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ แต่ไม่ค่อยสะดวกมากนัก ก็ต้องมีหูหิ้วด้วย สะดวกกว่า ไทเทเนียมเบาดี แล้วก็ราคาเนี่ย ซื้อมาตอนนั้นน่ะ 200 ถึง 300 เองนะ ไม่แพงด้วย 300 นี่แหละ น่าจะได้ น่าจะ 300 บาทตัวนี้ เป็นไทเทเกรดธรรมดานะ ไม่ใช่เกรดพรีเมียม อันนี้ก็แก้วไทเท น่าจะ 200 กว่าบาท 3 ปีละ อันนี้เพื่อนซื้อให้ เพื่อนซื้อมา 2 ใบ เพื่อนก็เลยถวายมาใบหนึ่ง แต่ไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ แล้วก็หัวแก๊ส อันนี้หลวงพี่ก็มี 2 หัว แต่ไม่ค่อยได้ใช้ น้อยมากที่จะได้ใช้ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หัวแก๊สตัวเนี้ย อันนี้ก็เป็นของไฟเมเปิล ตัวนี้ก็นานๆได้ใช้ทีปีละครั้งมั้งตัวนี้ เวลาอยู่ในกุฏิเนาะ เวลาฝนตกบางทีอยากฉันกาแฟ ก็ได้ใช้ อันนี้ซื้อมานานแล้ว น่าจะ 2 ปี ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของ BRS 3000T อันนี้เบาเล็ก แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน นานๆทีอันนี้น่าจะหลักร้อย ซื้อมาตอนนั้น 200 กว่าบาท เพราะว่าบางครั้งอ่ะ สิ่งที่เราดูเหมือนว่าจำเป็นแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก อันนี้ก็เลยเก็บไว้เฉยๆเผื่อฉุกเฉินไฟดับ อาจจะต้มกาแฟบ้างนานๆที นานทีปีหนเนี่ยอันเนี้ย แก๊สซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้เลย ก็ยังเต็มอยู่เหมือนเดิมแก๊สกระป๋อง ส่วนมากนะ มันจะมีเซ็ตคู่ของมันเนี่ย ตัวนี้แก้ว ใส่แก๊สเข้าไป ปึ๊บ ใส่ตัวนี้เข้าไปได้ ปิดฝา นี่เดี๋ยวปึ๊บ เนี่ยใส่เข้าไป ปิดฝาแค่นี้เองแต่ไม่จำเป็น อันนี้เอาไว้ใช้เฉพาะคนที่ว่าเขาเดินตามแคมป์เนาะ ไปแคมปิ้งไป ปิกนิกวันสองวันก็จะใช้แต่หลวงพี่ไม่ใช้ เพราะว่าเดินเป็นเดือน มันเป็นภาระตัวนี้ สิ่งสำคัญเลยเหนือสิ่งอื่นใด รู้ไหมคืออะไรกลด และมุ้ง พระเราเนี่ยขาดไม่ได้คือกลด แล้วก็มุ้งกลดที่ว่าคล้ายๆกับร่มเนาะเวลาพระก็ถือน่ะ อันนั้นคือกลด แล้วก็มุ้งมุ้งก็เป็นมุ้งกันลม มุ้งเนี่ยจะดีมาก กันลมก็ได้ กันร้อนก็ได้กันหนาวก็ได้เวลาอากาศหนาวมันก็จะทำให้เราอุ่นขึ้น แล้วก็เวลามีแดดส่องมาก็จะบังแดดได้แล้วก็ กลดก็คือหลังคา กันฝนกันแดดกันลมต่างๆอันนั้นสำคัญมาก เป็นสิ่งที่สำคัญมากคือกลด แล้วก็บาตร อุปกรณ์สิ่งของต่างๆเนี่ยที่เอาไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น power bank GPS เดินป่า ไฟฉาย แล้วก็กรองน้ำ สังฆาติจีวรสบง ก็ต้องใส่ในบาตร ในบาตรพระเนี่ยสามารถใส่ได้หลายอย่าง เวลาไปถึงที่ปากกลดบาตรก็จะกลายเป็นที่ รองรับน้ำหลังจากที่เราเนี่ย ต้มน้ำเสร็จรินออกจากกาก็เทพักไว้ในบาตรก่อน ก็ปิดฝาไว้เวลาเย็นแล้วค่อยฉัน ก็สำคัญทุกอย่างครับ แล้วสิ่งที่เอาไปมีอะไรบ้าง ตลอด คือ กรองน้ำ แล้วก็ กา แล้วก็ผ้าขาว อันนี้เอาไว้กรองน้ำ GPS ไฟฉาย แล้วก็ อันนี้ โซลาร์เซลล์ พกพา ที่เหลือก็ไม่ได้เอาไปละแก้วอันนี้ไม่เอาไป พวกอันนี้ก็ไม่ได้เอาไปอันเนี้ยจะไม่เอาเดินทางเด็ดขาดจะเก็บไว้วัดอย่างเดียวเพราะว่า เป็นภาระ ค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็มีด อันนี้ก็เอาไป อันนี้ก็เก่าละ เป็นของค่ายเฮียหลิวนะอันนี้โยมแกถวายมาให้ น่าจะปีกว่าๆ2 ปีนะตัวนี้ ใช้งานจนเก่าละ ก็ใช้งานดีอยู่ ใช้ได้ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ของการเดินป่า ก็เหลือแต่ใจล้วนๆทีนี้เนาะ พกแต่ใจเข้าไปละ มีแต่ใจ เพราะว่าทำไมหลวงพี่ถึงต้องเอาของพวกนี้ไป เช่นเครื่องกรองน้ำเช่นโซลาร์เซลล์เนี่ยเช่นพวกเนี้ย เราไม่ได้เดินตามหมู่บ้าน ที่จะมีเครื่องอำนวยความสะดวก เช่นเดินไปพักตามวัดแบบเนี้ย เราก็มีไฟที่จะชาร์จไฟฉาย แต่หลวงพี่เนี่ยเดินในป่าไง เดินในป่า ไปเสียบกับต้นไม้ไม่ได้นี่ เห็นไหม เวลาไฟหมด ไปจิ้มกับหน้าผาหินแบบเนี้ย ไฟก็ไม่เข้านะ ไปจิ้มกับต้นไม้ไฟก็ไม่เข้านะ มันก็ต้องมีอุปกรณ์ มีสิ่งของทดแทน ที่สามารถทำให้ มีไฟฟ้าขึ้นมาได้ คือโซลาร์เซลล์พกพา แต่อันนี้ก็ เดี๋ยวจะซื้อใหม่ละ อันนี้ก็ใช้มา4 ปีดูสภาพ เดี๋ยวจะสั่งเลยอันเนี้ย โอ้โหเพิ่งสังเกต หลวงพี่ไม่เคยสังเกตเลยนะ เอาไว้แต่ในถุงตลอด วันนี้ก็เลยเอาออกจากถุงมา สังเกตเห็นว่ามันบวม ถ้าเจอแบบเนี้ยอย่าไปใช้นะครับ ทำให้เกิดอันตรายได้ แบตเตอรี่มันบวมแล้ว เนี่ยสังเกตดู อันนี้ก็ใช้มาคุ้มแล้วนะ4 ปี มันเคยตกน้ำด้วยไง ตกน้ำแล้วทีเนี้ย มันก็เลยเสีย น่าจะเป็นเพราะตกน้ำ ทำให้แบตเนี่ยเสื่อม แต่ก็ไม่ได้สังเกตดูเลยนะ เดี๋ยวจะซื้อใหม่ อันนี้ ซื้อครั้งหนึ่งก็ใช้ได้หลายปีอยู่นะ ส่วนมากหลวงพี่จะซื้อของที่ว่า ใช้ทนทน ใช้นานหลายๆปี เช่นไฟฉายตัวเนี้ย3-4 ปี ทุกอย่างของหลวงพี่นะ มีแต่ใช้2 ปี3 ปีขึ้นทั้งนั้นเลย อันนี้ก็3 ปี มีแต่ของที่ใช้นานๆครับ เวลาซื้อของก็ต้องเลือกให้ดี ว่าสิ่งไหนที่เราใช้แล้วมันจำเป็น สิ่งไหนที่ใช้แล้วมันใช้ได้ทนทานก็ต้องเลือกสิ่งนั้น บางทีไปเห่อตามเขาก็ไม่ได้เนาะ ไปเห่อตามเขา เห่อตามแบรนด์ มันก็ ไม่ได้ใช้นะบางที เหมือนกับไปเห่อไอเนี้ยทีแรกไปเห่อ อันเนี้ย แต่ถ้าพูดถึงความสำคัญนะมันสำคัญมากตัวเนี้ย เป็นหัวแก๊สเนี่ย มันสำคัญนะสำหรับบางกลุ่ม โยมที่ว่าเขาเดินแคมปิ้ง เดินปิกนิก เดินคาราวานเนี่ย เขาต้องใช้ตัวเนี้ย เพราะสถานที่บางที่เนี่ยห้ามก่อไฟด้วยไง ห้ามมีการก่อไฟ ห้ามมีการหาฟืน ก็ต้องใช้ตัวเนี้ย โยมเขาจะสะดวกกว่าตัวนี้ อันนี้สะดวกสำหรับบางกลุ่ม ความสำคัญก็มีทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างมีความสำคัญทั้งหมด อยู่ที่ว่าเราเนี่ย จะใช้ความสำคัญของสิ่งนั้นให้ถูกต้องถูกตามเวลาหรือไม่ ทุกอย่างมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แตกต่างกันไป วันนี้ก็จะมาเล่าเพียงแค่นี้เนาะ อันนี้คืออุปกรณ์การเดินทาง เอาไปแค่ไม่กี่อย่างหรอกครับ มันเยอะก็จริงแต่เวลาเอาไปจริงๆอ่ะเอาไปน้อยมาก กลดกับบาตรเนี่ยสำคัญ สำคัญที่สุดแล้วคือกลดกับบาตร ไม่มีกลดเราก็ไม่มีที่นอนนะพระเราเนี่ย ไปนอนตามป่าอย่างเงี้ยก็ต้องใช้กลด ในการ ป้องกัน ยุงเหลือบริ้นไรก็ต้องใช้กลด ส่วนหลังคากันฝนหลวงพี่ไม่ค่อยเอาไปหลังคาที่ว่ามันกันฝนได้เนาะ มัน ค่อนข้างจะหนักหน่อยนึงก็ไม่ค่อยพกไป ส่วนมากก็จะใช้กลดเลย ก็อย่าเดินหน้าฝนแล้วกันเดินเอาช่วงฤดู หนาวดีกว่าฝนไม่มี เราจะได้ไม่ต้องพกหลังคากันฝนไปเพื่อให้หนัก แล้วก็ผ้าห่มเราก็ใช้สังฆาเนี่ยพระเรา ใช้สังฆาติ ที่ว่าพระเราใช้ผ้าบ่าตรงนี้เขาจะเรียกว่าสังฆาเป็นผ้าสำรอง เป็นผ้าห่มได้เป็นผ้าปูนั่งได้ตัวนั้น ก็จะใช้ดีมากส่วนมากก็จะเป็นผ้าห่มเวลาเดินป่า ยุงเยอะมากเลยก็จะไปตีมันนะยุงอย่าไปตบมัน มันอยู่ตามธรรมชาติมันบินมาเกาะเราก็สะกิดมันไปเป่ามันไป ต้องมีสติอยู่ตลอดอย่าไปตบอย่าไปตีมันเวลายุงมากัดมาเกาะก็ไม่ต้องไปตบไปตีมัน เป่ามันก็ไปแล้ว ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปมันก็หากินเนาะ <laughs> เรามาอยู่ที่มันเองเนาะยากันยุงเราก็จุดไปได้ แต่ว่าก็กันไม่ได้เนาะเพราะว่าเราเนี่ยมาอยู่ที่เขา อันนี้ยุงก็เยอะด้วยทั้งยุงทั้งอะไรสารพัดสารเพ เป็นถ้ำด้วยไง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรอบๆเลยเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดู อันนี้ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้นะเดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้แต่ไม่ใช่เซลล์ขายของ บางทีตอบแชทไม่ทันตอบข้อความไม่ได้แบบเนี้ยมาตอบไม่ทันเวลา เพราะว่าหลวงพี่จะมีเวลาตอบแค่ช่วงประมาณ1 ทุ่ม มาตอบคอมเมนต์ของโยมเนาะประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม ส่วนกลางวันก็ไม่ได้ตอบไม่ค่อยมีเวลาว่างก็ทำกิจกรรมในวัดทำงานบ้างอะไรบ้างเวลาก็น้อย เวลามาตอบคอมเมนต์ก็มีเวลาเดียวก็นานๆทีได้ตอบอาจจะไม่ได้ตอบทุกวันเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจ ก็ไปดูเอาไปหาร้านเอาเองแล้วกันเนาะ ว่าชอบร้านไหนก็ไปดูเอาเลือกเอา สาธุนะที่ฟังจนจบ